นายณภัทรร่วมโชว์สุดอลังการฉลองตรุษจีนกับบทบาทพญามังกรเปิดประตูแห่งโชค ในงาน Mega Bangna Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ Glory of the Dragon ที่เมกาบางนาค่ะ ศูนย์การค้าเมกาบางนาเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนก้าวสู่ปีมังกรอย่างยิ่งใหญ่ จัดงาน Mega Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ Glory of the Dragon โดยได้จัดให้มีพิธีเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการแสดงสุดอลังการภายใต้ชื่อ Master of the Dragon Show ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ Main Entrance ศูนย์การค้าเมกาบางนา จัดเต็มด้วยสีสันแห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลมหามงคล ด้วยการเปิดฤกษ์นำชัยปัดเป่าอุปสรรคต่างๆ กับพลังแห่งเสียงกลองสุดกระหึ่ม ต่อด้วยการแสดงแห่มังกรโชคลาภจากคณะสิงโตและมังกรทองลูกเจ้าพระยา เพื่อเป็นเสริมความเป็นสิริมงคล ให้แก่ผู้ที่มาร่วมงาน จากนั้นเป็นการแสดงของเหล่านักเต้นที่มาโชว์ท่วงท่าลีลาอันงดงามและแข็งแกร่งค่ะ การจะเปิดตัวไฮไลท์ในงานครั้งนี้โดยพญามังกรที่รับบทโดยนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ ผู้มาเปิดประตูแห่งโชคด้วยพลังมงคลพร้อมวาดลวดลายโชว์ริบบิ้นพญามังกรได้อย่างพริ้วไหวก่อนจะปิดท้ายด้วยภาพความยิ่งใหญ่ของนักแสดงและมังกรมหามงคล ที่มารวมตัวกันส่งมอบความสุข ความโชคดีต้อนรับศักราชใหม่ให้กับทุกคน โดยนายณภัทรยังได้ร่วมพูดคุยและร่วมอวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนปีนี้อีกด้วยค่ะ
พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับผม
ใช่ครับ ก็วันนี้วันตรุษจีนนะครับ วันที่ สิบ นะครับผม ผมก็มาอยู่ที่ห้างเมกาบางนานะครับผม แล้วก็เฉลิมฉลองตรุษจีนกับทุกคนที่นี่นะครับ ซึ่งจะบอกว่าที่เนี่ยเขามี decoration ที่สวยมากๆ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คในการถ่ายรูปหลายจุดมากๆเลยครับ จุดหนึ่งที่ที่ผมชอบมากเนี่ยก็คือตรงที่ผมทำแสดงโชว์ไปเมื่อกี้นะครับผมก็ใครที่อยู่ในโซนนี้นะครับ ก็อย่าลืมมามานะครับ งาน Glory of the Dragon นะครับผม แล้วก็แฮชแท็กด้วยนะครับ Mega Bangna Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ ครับผม
ความพิเศษในงานเนี้ยครับผมที่อยากจะเชิญชวน
ใช่ คือจริงๆ ผมรู้สึกว่าที่เนี่ยทุกคนตั้งใจเอ่อทำโชว์ออกมา แล้วก็ตั้งใจ decorate ให้คนทั่วไทยเนี่ยได้มาเที่ยวกันที่นี่มากเลยนะครับ อย่างตัวของผมเองเนี่ยเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าที่ปักมือหมดเลยนะครับ ก็คือเป็น handmade ที่ของอาจารย์ยูเนี่ยครับแล้วก็โชว์ทุกอย่างเนี่ยทุกคนก็ตั้งใจมาก
ครับผม
ตัวผมเองก็มีเขาเรียกว่าควงควงมังกร ซึ่งผมก็ไม่เคยทำมาก่อน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ครับผมสุดท้ายอยากให้อวยพรและเชิญชวนหน่อยครับ
ครับก็เอ่อขออวยพรทุกท่านนะครับ ขอให้ตรุษจีนนี้ทุกคนนะครับ มีแต่ความสำเร็จเข้ามานะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้มีเงินมีทองไหลเข้ามา แล้วก็ประสบความสำเร็จปังๆ ทุกอย่างเฮงๆเลยนะครับผม Happy Chinese New Year ครับ
อ่า